ส่วนคนที่เขาทำธุรกิจอยู่แถวแถวตลาดในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเขาก็ได้ยินข่าวเหมือนกันค่ะที่ฮุนเซนน่ะขู่ว่าเอาปิดไปเลยร้อยปีด่านชายแดนน่ะไม่กลัวกัมพูชาอยู่ได้อยู่แล้วเขามองอีกมุมหนึ่งนะคะว่าก็เห็นฮุนเซนน่ะขู่แบบนี้มาโดยตลอดก็ขู่ไปอย่างนั้นแหละก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นสักทีคุณอาทิตย์เป็นพ่อค้าขายส้มตำค่ะบอกว่าจริงๆอ่ะฝั่งไทยเองก็ไม่เคยได้กลัวคำขู่ของฮุนเซนอยู่แล้วนะเพราะเขาขู่แบบนี้มาตลอดเรื่องเปิดด่านเรื่องปิดด่านเรื่องการกดดันทางเศรษฐกิจถ้ามองอีกมุมนึงตนเองเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจในกัมพูชาจะแย่ลงซะมากกว่าเนื่องจากว่ากัมพูชาพึ่งพาผลผลิตจากไทยสินค้าเกษตรสินค้าอุปโภคบริโภคจากไทยพอด่านปิดปุ๊บตลาดในบ้านเขานั่นแหละจะเดือดร้อนขณะเดียวกันมองอีกมุมนึงเกษตรกรไทยอาจจะได้มีโอกาสขยายตลาดมาขายผลผลิตในบ้านตัวเองด้วย
มองว่าเขาก็ขู่อย่างนั้นแหละครับเพราะเขาก็ขู่อย่างนี้มาตลอดแต่ผมมองว่าถ้าจะยิงก็เอาให้มันจบเถอะเพราะพวกผมอึดอัดเหลือเกินใช่มันอึดอัดมากมันทำมาหากินไม่ได้ครับขาดรายได้ไปเป็นเดือนๆพอกลับมาก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้เลยเพราะคนทุกคนมันก็ตื่นตกใจเนาะครับเนาะถ้าในมุมมองผมนะก็คือพวกเขาไม่ไหวแล้วเพราะว่าพวกเขาต้องการต้องการให้เราอะซื้อของเกษตรกรรมของเขาเข้ามาในประเทศเราแต่ด้วยความที่ว่าเราปิดด่านไงเขาก็เลยทำอะไรไม่ได้เขาค้าขายกับเราไม่ได้เขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันแต่เราอะประเทศเราอะอยู่เองได้ถ้าถามผมผมว่าไม่ต้องเปิดหรอกทุกครั้งที่มีข่าวว่าจะมีการยิงกันเนี่ยพวกผมขายของไม่ได้เลยนะครับ
อืมเขาก็อยากให้ปัญหาชายแดนมันจบไปนะคะทุกครั้งที่มันมีข่าวว่าส่อจะปะทะขึ้นมาใหม่ตลาดเงียบเลย
อืม
คนไม่กล้าออกมาเดินซื้อของ
ครับอีกสักจุดหนึ่งแล้วกันที่กันทรลักษณ์เหมือนกันนี่แหละเราไปเจอกับคุณรัตนากับคุณลำอองเป็นชาวบ้านในพื้นที่กันทรลักษณ์นะฮะคุณผู้ชมแล้วเป็นอาสาสมัครชุมชนด้วยคือแกเล่าให้ฟังว่าเคยขึ้นไปบนภูมะเขือขึ้นไปบนยอดเลยจุดที่มีการปักธงชาติไทย ธงไตรรงค์โบกสะบัดเหนือยอดภูมะเขือเนี่ยเคยไปเอาอาหาร เครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้กับทหารที่อยู่ด้านบนคือเชื่อไหมทหารเนี่ยเขาบอกพี่เลยนะ เขาบอกว่าพี่เสร็จภารกิจแล้วเนี่ยเอามอบของมอบของเสร็จแล้วพี่รีบลงมาเลยนะ เอ้าเราก็ตกใจก็เอาของไปให้ก็เออกะว่าจะชงวงชงวิวสักนิดนึงปรากฏว่าทหารเขาพูดเลยให้รีบลงเพราะฝั่งเขมรเนี่ยหันปากกระบอกปืนใหญ่เล็งมาที่ภูมะเขือเพราะฉะนั้นเอาจริงๆคือแม้เราจะยึดได้นี่คือแผ่นดินไทยแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขมรไม่พยายามจะเข้าตีคืนไม่ได้หมายความว่าพื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยเพราะเขมร ตั้งใจและมุ่งมั่นจะยึดภูมะเขือกลับคืนไป
ทางก็ขึ้นน่าจะ ขึ้นสะดวกค่ะ แต่ว่าตอนช่วงที่ไปนะมันจะเป็นหน้าฝนค่ะ ก็ขึ้นได้
ก็เละนิดนึงแต่ก็ขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่ที่ที่เป็นจะเป็นบางช่วง บางช่วงเขาก็จะทำแบบคอนกรีตค่ะ
อ่า
บางช่วงก็จะเป็นเละขี้ตมอะไรอย่างนี้นะ
อ่าก็สลับกัน แต่รถยนต์แม่ขึ้นได้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ วิวสวย
วิวสวยทหารเขาอยู่กินกันยังไง
ค่ะ ทหารก็ตอนนั้นขึ้นไปทหารเขาไม่ออกมาเลยค่ะ เพราะว่า
เตรียมพร้อม
ค่ะเขาเตรียมพร้อมนะคะเขาก็บอกว่า ขึ้นก็รีบลงนะอย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าไอ้นั่นเพราะว่ามันสถานการณ์ไม่ดีเขาบอกอย่างนี้นะคะ
โอ้โหนี่ขนาดว่าตกลงหยุดยิงกันแล้วเรียบร้อยอาสาสมัครชุมชนเอาอาหารเอาของขึ้นไปให้ทหารบนยอดภูมะเขือทหารยังบอกเลยว่ามันเล็งปืนใหญ่มาตรงตรงยอดนี่แหละเพราะฉะนั้นมอบของอะไรเสร็จก็อยากให้ชาวบ้านเนี่ยทยอยลงไปจากภูมะเขือเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
ตรงนี้เราก็ต้องรักษาอยู่นะครับซึ่งเป็นจุดที่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญแต่มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของวัฒนธรรมที่เป็นของเราและมักจะถูกฝั่งกัมพูชาเนี่ยเอาไปบอกว่านี่เป็นวัฒนธรรมของเขาเขาก็มีล่าสุดเพจ
ครับ
Army Military Force ลงคลิปนี้ครับนี่คืออะไรถ้าเราเห็นเนี่ย
ฮะ หนังตะลุงหรือเปล่า
หนังตะลุงภาคใต้นะแต่นี่กัมพูชาเอาไปลงแล้วก็บอกว่านี่เป็นวัฒนธรรมของกัมพูชาชื่อว่าตะลุงตะเหมยหรือว่าตะลุงคแมมีบทพูดมีบทสนทนาเหมือนกันด้วย
ไอเทง และภาคเป็นทองแดงด้วย
เออ
สำเนียงเนี่ยเสียงเนี่ยมันคุ้นๆนะครับคือหนังตะลุงก็เป็นของภาคใต้และจริงๆเป็นวัฒนธรรมร่วมในภูมิภาค
เฮ้ย อืม
ก็มาจากทางอินโดมาจากชวาอะไรพวกนี้มันไม่ใช่วัฒนธรรมเขมรแล้วชื่อตะลุงก็มันเพี้ยนมาจากพัทลุงบ้านเรา
อ๋อ
แล้วเอาไปตั้งเป็นตะลุงตะเหมยซะงั้น
อืม
ตะลุงขแมซะงั้นบอกว่าเป็นวัฒนธรรมบ้านตัวเอง
แล้วต้องทำเสียงอย่างที่กวางบอกเลยต้องทำเสียงทองแดงด้วยเหรอ
ฟังยังรู้เลยอ่ะ
เออแล้วทางฝั่งเขมรเนี่ยดินแดนของเขมรเนี่ยเขาไม่ได้ห้อยย้อยลงมามาติดกับภาคใต้ของเราแต่อย่างภาคใต้ของเราเนี่ยก็จะติดกับมาเลเซียอินโดนีเซียซึ่งตรงนี้เราเข้าใจได้ว่าความหลากหลายหรือการกระจายทางวัฒนธรรมมันเป็นไปได้แต่ของเราเนี่ยมันมีอ่าวไทยคั่นแล้วขึ้นไปด้านบนถึงจะเป็นเขมร เอามาจากไหน โอ้โห
คือถ้ามันมีหนังตะลุงร่วมกันก็จริงแต่ว่าแต่ประเทศเขาจะปรับเปลี่ยนให้มันเป็นของตัวเองไง
อืมอ้าวแล้วเมื่อเขมรยังเป็นแบบนี้ปรากฏว่าล่าสุดนะครับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินแกพูดเลยเราก็ตัดญาติขาดมิตรไปเลยโดยเฉพาะ การที่เขมรนัดประชุม JBC คือการประชุมกรรมการระดับนายกรัฐมนตรีหรือผู้นำของทั้งสองประเทศในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาไม่ต้องไปก็ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่คุณนิกรเดชพลังกูลอธิบดีกรมสารนิเทศในฐานะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าถ้าเราไม่เข้าประชุม JBC มันจะไปมันไม่กระทบสิทธิ์ในการขอยกเลิก MOU สี่สิบสาม เพราะฉะนั้นเราเข้าไปก็ไม่มีผลอะไรคุณปานเทพบอกไม่จริงไม่จริงเลยเพราะอย่าลืมนะวันนี้เรายึดแผ่นดินไทยคืนมาได้สิบเอ็ดจุดที่พลโทบุญสินพาดกลางอดีตแม่ทัพภาคที่สองกับน้องๆทหารกล้าพลีชีพสิบหกนายเนี่ยเพื่อปกป้องแล้วก็ยึดแผ่นดินนี้คืนมารวมกันเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตร ถ้าเราไปประชุม JBC เดี๋ยวเขมรก็จะต้องมาตกลงกันว่าอ้าว ต่อไปความขัดแย้งที่เกิดขึ้นให้ยึด MOU สี่สิบสาม เป็นหลัก จุดไหนที่อ้างสิทธิทับซ้อนก็ขอให้ทหารขยับออกมา แล้วไม่มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างเข้าไปมันก็จะย้อนกลับไปสู่จุดเดิมคือตอนปี สองพันห้าร้อยห้า ที่เราสูญเสียดินแดนแล้วก็มี MOU สี่สามสี่สี่ ค้ำคออยู่ว่าเราจะไปยึดคืนก็ไม่ได้จะไปผลักดันอะไรก็ไม่ได้ แล้วมันจะกลายเป็นการรองรับยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนของเขมรอีกเพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นโอกาสทองเขมรเปิดศึกยิงใส่เราก่อน เราไม่ต้องไปประชุม JBC แล้วก็ประกาศเลยยกเลิก MOU สี่สิบสาม จังหวะมันจะสอดรับกันพอดี
ผมคิดว่าถ้าประชุมวันอังคารกัมพูชาจะไม่แถลง เพราะฝ่ายไทยเป็นฝ่ายทำลายมาตรา หกสิบ ที่จะใช้สิทธิ์ในการยกเลิกด้วยตัวประเทศไทยเองในการประชุม JBC และผมว่ากัมพูชารู้เรื่องนี้ เหลือแต่คนไทยเท่านั้นแหละครับว่าจะปล่อยให้มีการประชุมอย่างนี้ไหม ดังนั้นหลังคลิปนี้ช่วยกันแชร์ ของทุกช่องนะครับ ช่วยกันส่งไปให้คนมากที่สุดว่าเราต้องการให้หยุดยั้งการประชุม JBC ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี้ก่อนครับ โดยเร่งด่วนที่สุดก่อนที่ไทยจะเสียสิทธิ์ในการยกเลิก เพราะกัมพูชาละเมิดไทยร้ายแรงไปตลอดกาลนะครับ
เพราะฉะนั้นเราบอกได้เลยว่าการที่เขมรเปิดฉากโจมตีเราก่อนเนี่ยไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมายึดแล้ว MOU สี่สิบสาม ยกเลิกไปเลย เพราะที่ผ่านมาคุณก็ละเมิดตลอดเวลาไม่ว่าจะการลุกล้ำเขตแดนการสร้างสิ่งปลูกสร้างบริเวณพื้นที่ทับซ้อนหรือพื้นที่พิพาทที่ทั้งสองประเทศอ้างสิทธิ์อยู่แล้วยังมายิงถล่มเราอีกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมายกเลิกไปเลยใช้โอกาสนี้เป็นเหตุผลและเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะยกเลิกถ้าเราไปประชุม JBC เราจะหมดสิทธิ์ในการยกเลิกทันทีเพราะถ้าเราไป JBC JBC เนี่ยเกิดขึ้นตาม MOU สี่สิบสาม ถ้าเรายังยืนยันที่จะไป JBC นั่นหมายความว่าเราก็ยังคงยอมรับ MOU สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ต่อมันจะหมดสิทธิ์ในการยกเลิกนี่คือมุมมองของคุณปานเทพ พัวพงษ์พันธ์